The winner is Team Thailand.
เหนือระดับโลก ช่างอีซูซุไทย คว้าแชมป์โลก Isuzu World Technical Competition ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยสร้างนาทีประวัติศาสตร์อีกครั้งของวงการยานยนต์ไทยนะคะ โดยทีมช่างอีซูซุประเทศไทย จากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภททีม ในการแข่งขัน Isuzu World Technical Competition ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นณเมืองโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยประเทศไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้ อันดับที่สองเป็นประเทศญี่ปุ่น และอันดับที่สามคือประเทศออสเตรเลียค่ะ ในการแข่งขันในครั้งนี้เป็นเวทีระดับโลกที่รวมทีมยอดฝีมือจากทั่วโลกกว่า สามสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในด้านทักษะการบริการและเทคนิคการซ่อมรถยนต์เชิงลึกทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ภายในเวลาอันจำกัดเสมือนสถานการณ์จริง และทีมไทยของเราก็ทำได้ยอดเยี่ยม ทั้งความแม่นยำ ความรวดเร็ว และการตัดสินใจ จนสามารถเอาชนะประเทศมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีอย่างประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลียได้อย่างน่าภาคภูมิใจมากๆ และทีมไทยเป็นการรวมตัวกันได้อย่างลงตัวมากๆ ประกอบไปด้วยพนักงานช่างยนต์รถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่จากหจก.ภาคอีสานอุบล สาขาอำนาจเจริญ พนักงานช่างยนต์รถบรรทุกขนาดกลางขนาดใหญ่ จากบริษัทอิซูซุอันดามันเซลจำกัด จากจังหวัดกระบี่นะคะ และโค้ชผู้ให้คำปรึกษาจากฝ่ายเทคนิคการบริการด้านเทคนิคและวิศวกรรม จากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ความสำเร็จนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าช่างไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ และเป็นหนึ่งหลักฐานที่ตอกย้ำความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยคือฐานการผลิตและศูนย์กลางด้านการบริการของอีซูซุในระดับโลกค่ะ ซึ่งทีมไทยสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในประเภททีมที่เรียกว่า Isuzu World ซี วี Technical Competition มาได้สำเร็จ ซึ่งความสำเร็จนี้สะท้อนถึงนโยบายหลักของ Isuzu ในการส่งมอบผลิตภัณฑ์และประสบการณ์บริการอันยอดเยี่ยมให้กับลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ โดยการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เปิดโอกาสให้กับพนักงานหรือช่าง Isuzu ทั่วโลก ได้เสริมทักษะด้านเทคนิคและการสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนางานด้านการบริการ รวมถึงความรับผิดชอบ ต่อคุณภาพงาน การซ่อม และความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการยกระดับมาตรฐานในการบริการค่ะ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันจากทีมไทยนะคะ ได้รับคัดเลือกจากผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ในด้านการขายและการบริการของตัวแทนอีซูซุในระดับประเทศไทยมาก่อนนะคะ และเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีจนสามารถคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้สำเร็จค่ะ นอกจากนี้เรียกได้ว่าได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทุกคนเลยนะคะ เราไปรับชมคลิปเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะคะ
The winner is Team Thailand.
ต่อมาเราไปรับฟังคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นกันดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าบริษัทอีซูซุเป็นบริษัทของญี่ปุ่น เราไปฟังกันว่าคนญี่ปุ่นจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ช่างไทยสามารถเอาชนะช่างญี่ปุ่นและช่างจากออสเตรเลียได้สำเร็จค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกไว้ว่า สุดยอดช่างไทยได้แชมป์โลก ญี่ปุ่นแพ้แต่ยินดีกับไทยด้วย ฝีมือไทยโหดมาก อีซูซุน่าภาคภูมิใจ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า อันดับหนึ่งจาก สามสิบเจ็ด ประเทศ ไทยไร้เทียมทานจริงๆ ไทยส่องแสงสว่างมากในการแข่งขันครั้งนี้ คอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นคนต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า จิตวิญญาณของช่าง ความภาคภูมิใจของไทย เร็วบวกแม่นเท่ากับชัยชนะของไทย เหมาะสมแล้วที่ไทยแลนด์ได้รับฉายาว่าเทอร์โบแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า อิซูซุไทยยอดเยี่ยม สุดยอดมาก ไทยแซงหน้าญี่ปุ่นแล้วเหรอเนี่ย เคารพเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้มาชมทีมช่างจากไทยว่า ช่างไทยระดับเทพ ทั่วโลกยอมรับในพรสวรรค์นี้มานานแล้ว ยินดีด้วย ครั้งหน้าจะช่วยเชียร์ทีมไทยนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า รอยยิ้มของทีมไทยคือแชมป์ อนาคตของอีซูซุอยู่ที่ไทย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ชนะขาดลอยด้วยการปฏิบัติจริง สไตล์ไทย โค้ชและผู้เข้าแข่งขัน perfect มาก เป็นทีมเวิร์กที่ดี คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ระบบการฝึกอบรมของไทยต้องสุดยอดมากแน่ๆ การบริการอันดับหนึ่งของโลกก็ต้องมาจากไทย ปีหน้าขอให้ไทยได้แชมป์อีกนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า การแข่งขันให้เวลา ห้าสิบ นาที แบ่งเป็น สิบ นาทีในการวางแผนซ่อม และ สี่สิบ นาทีเป็นการแก้ไขปัญหารถ จากคลิปจะเห็นได้ว่าทีมไทยเหลือเวลาอีกประมาณ เจ็ด นาทีกว่าๆเลยนะ พวกเขาชนะขาดลอย คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากคนไทยได้บอกไว้ว่า สุดยอดจริงๆ คนไทยของเรามีคุณภาพเยอะ แต่ไม่มีหน่วยงานสนับสนุนเท่าที่ควร ไม่งั้นประเทศของเราน่าจะพัฒนาได้ไกลกว่านี้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ทีมอีซูซุไทยเก่งมากจริงๆ คุณภาพของทีมช่าง และการบริการที่เป็นมาตรฐานยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ดูแลคิดถึงสมัยก่อน ผมเคยเข้าแข่งขันประมาณนี้เหมือนกัน แต่เป็นของอีกค่าย ยอมรับว่ามันยากมากๆ มันต้องแข่งกับเวลาด้วย แต่ก็สนุกดีนะ ทีมไทยเก่งมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากคนไทยได้บอกไว้ว่า ไม่ได้อวยนะ คนไทยสุดยอดจริงๆ ในเรื่องของงานช่าง ความคิดสร้างสรรค์และฝีมือ โคตรจะสุดยอดเลย มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ เป็นที่หนึ่งใน สามสิบเจ็ด ประเทศ โคตรสุดเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ก็มาจากคนไทยได้บอกไว้ว่า เก่งมาก เคยถามคนญี่ปุ่นในโรงงานว่าทำไมญี่ปุ่นถึงเลือกตั้งฐานผลิตในประเทศไทยเยอะมากๆ เขาบอกว่าก็พวกคุณเก่งและมีความประณีตในงานช่าง และเมื่อพวกคุณทำงานเป็นทีมจะแข็งแกร่ง และพวกคุณเป็นคนที่ไม่เครียดกับการทำงาน คนญี่ปุ่นเขาชอบคนแบบนี้ เพราะที่ญี่ปุ่นมันเครียดมากๆ คุณอาจจะไม่สังเกตเมื่อพวกคุณมีข้อดีในตัวเอง และบางครั้งก็อาจจะสายเกินไปในบางเรื่อง อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆ แต่เขารับได้ ไม่ใช่แค่ที่ญี่ปุ่น แต่คนเยอรมันเขาก็ชอบเราเหมือนกันนะ ในการทำงานเป็นทีมของเรา และคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ได้บอกไว้ว่า ญี่ปุ่นเป็นเจ้าของแบรนด์ก็จริง แต่อีซูซุผลิตในไทยเยอะที่สุดในโลก และขายดีที่สุด ช่างไทยเลยเก่ง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นและคนไทย หลังจากที่ทีมช่างไทยของอีซูซุคว้าอันดับที่หนึ่งในการแข่งขัน Isuzu World Technical Competition ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นณประเทศญี่ปุ่น โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สามสิบเจ็ด ทีมจากทั่วโลก และทีมไทยสามารถคว้าอันดับหนึ่งมาได้ ชนะเจ้าบ้านอย่างประเทศญี่ปุ่นและออสเตรเลียด้วย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ